ฮ้อน
บ่มีเด้ฟูโซ่สีแดงอ่ะ
บ่มีเหรอ
บ่มีเด้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ มาชมรถดั้มที่อู่นะคะ วันนี้เป็นมิตซูฟูโซ่นะคะ หัวไฟเตอร์ ลูกค้าสั่งเป็นสีแดงนะคะ เป็นคัสซีไทยเครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง สองร้อยสิบ นะคะ เป็นหัวแคปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ รถก็สีแดงเบาะลูกค้าก็สั่งเป็นสีแดงนะคะ วันนี้วันดีค่ะ ลูกค้ามารับรถนะคะ มารับรถจากทางอู่ไปไว้ใช้งานนะคะ ฝาข้างของคันนี้ความยาวก็สามเมตรห้าสิบนะคะ ถ้าหัวมีแคปความยาวกระบะจะสามเมตรห้าสิบนะคะ ก็สั่งได้นะคะ ถ้ายังไม่ขึ้นกระบะ สั่งความยาวสเปคตามที่ลูกค้าสั่งได้ค่ะ เป็นคัสซีไทยค่ะ แบตใหม่ทั้งสองลูกนะคะ แต่ด่วนลูกค้าสั่งเพิ่มค่ะคันนี้ ตัวสติกเกอร์สะท้อนแสงเนี่ยทางอู่จะติดให้ลูกค้าทุกคันนะคะ เป็นกฎหมายของกรมขนส่งทางบกนะคะ จะติดให้ลูกค้าทุกคันก่อนส่งมอบค่ะ ฝาท้ายลูกค้าสั่งเป็นทรงนี้ค่ะ บังฝุ่นเต็มผืนนะคะ พี่สตาร์ทเครื่องให้แน่จ้ะ เดี๋ยวให้พี่แกสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกข้างนะคะ นี่เสียงเครื่องนะคะ เครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง นะคะ สองร้อยสิบ วันนี้เลิกดีนะคะ พี่ๆจากอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ เดินทางมารับรถนะคะ จากทางอู่ของเรานะคะ ก็ ขอให้กิจการ เจริญรุ่งเรืองนะคะ มั่งมีเงินทอง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกอย่างนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาออกรถกับทางอู่ของเรานะคะ สีแดงสดนะคะ สีแดงสดใส ราคาของคันนี้ก็อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่น ชุดแต่งประมาณนี้ค่ะ คัสซีไทย ฟูโซ่ ไฟเตอร์ หก เอ็ม หกหนึ่ง ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์อู่ของเรานะคะ ติดต่อได้ตาม เบอร์โทรสองเบอร์นี้เลยค่ะ วันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านได้ชมกันนะคะ รุ่นยอดฮิตนะคะ ฟูโซไฟเตอร์ หก เอ็ม หกหนึ่ง นะคะ เช็คไฟนะค่ะ ติดเมิดบอไฟ เสียงท่อก็จะดังๆหน่อยนะคะ ใส่ท่อฮะม้ามปูให้ลูกค้านะคะคันนี้ มองหาอยู่นะคะ รถดำรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่อู่หรรษานะคะ ฟูโซสีนี้ก็สวยนะคะ สีแดง สีแดงสดนะคะ สวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ช่อง YouTube ของอู่หรรษาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ